สังเกตดูดีๆนะ ขาวๆต๊อดๆแต๊ดๆ มีแต่ ต๊อดๆแต๊ดๆ ลงเนินดีน่ากับพ่อไปแล้ว มาเดินออกกำลังกายสำรวจ Baby hello ทุกตัวยืนมอง ว่ายายบ้านนี่มาทำอะไร ใช่ไหม ฮัลโหล ยายพาลูกกินหญ้าเหรอ <laughs> เขาจะเลี้ยงหมาแล้วมี เป็น กระสอบดำใส่ หญ้า ม้าที่โน่นกำลัง หา เขาคิดว่าเราจะมาให้อาหาร วิ่งมาใหญ่เลย นึกว่าจะให้อาหาร ว้าวโดนแรงด้วย นี่เลย Hello Hello เลี้ยงลูก เขานึกว่ายายจะมาให้อาหาร Hello ออกไปแล้ว ค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว นึกว่าจะมาให้อาหารเหรอคะ Hello ไม่มีอาหารค่ะ ดูลูกกี่ตัวเจ้านี้ ไปแล้ว นี่จะเป็นภูเขาหัวโล้น ทุกที่จะมีแกะเต็มไปหมด นี่จะเป็นเจ้าไปมีเขตแดนกำแพงรั้ว ก้อนหิน ไปแล้ว ไป นู่น ก็จะพาไปหาบ้านลุง ที่นู่น เป็นฟาร์ม นี่ก็จะเป็นเหมือนบ้านเราอ่ะบ้านนอกแบบว่าบ้านอยู่นาใครนามันอ่ะเห็นไหมเนี่ย นี่อีกหลังหนึ่งมีอีกหลัง เขาจะอยู่นาใครนามันอันนี้ก็อยู่เนี่ยเลี้ยงแกะอยู่นาของเขา ห่างกันแบบ ต่างคนต่างอยู่น่ะ ที่นี่ชาวไร่ชาวสวนเขาจะเอาก้อนหินเป็นกำแพง แดนนะคะ เป็นกำแพงแดนดูสิเขา สมัยบรรพบุรุษ200 ปี300 ปีของเขาเนี่ย สืบทอดลูกหลานมาก็จะเอากำแพง เป็นก้อนหินเขาจะนั่งเรียง ขยันเรียงเนาะ คนสมัยโบราณนะเนาะ เคยดูหนังไอ้นั่นไหมคะ อะไรโรบินฮูดอะค่ะ นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นทุ่งภูเขาหัวโล้นก็จะเอานี้เรียงเป็นกำแพง เดี๋ยวจะไปดูแกะ น่าจะมีแกะเต็มเลย ทุ่งของใครของมันค่ะ เคยเห็นที่ว่าเขาบอกว่า ดินมอสไหมไม่รู้อันเดียวกันหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นมอสตะไคร่น้ำมันขึ้น
This is the angry hen.
ใช่หิว
He doesn't do it.
Oh.
Hello, you've been laying eggs there?
มายามได้ก็มา อุ้มไก่ตัว
You've been laying eggs there?
นี้ออกแล้วบ่ออก
Yeah.
Oh, poor old hen.
พ่อ มายามใดก็มากุ้งอุ้มไก่แล้วออก
You're a little baby.
These are not babies.
No, no, not
ได้กี่อันเบิ่งกันน่ะได้จังหน่วย
you.
Done. I thought you were the chicken.
Okay, so that's how many eggs is that?
I thought you were the chicken.
You thought I was a chicken?
Yeah.
You look like a hen.
No.
Right, move in. Let's just close the door. Right, let's get the other. Get in here.
Okay, let's go.
I'm scared of it.
They always scare me.
Yeah, because that's
Why do you need to scare me?
Well, that's scared of you.
because you're scaring them. There's nothing there.
Welcome. Yeah.
No, I'm stuck there.
ไปที่โน่นอีก
Go with me.
เนี่ยสงสารตัวเนี้ย
Just slowly, slowly.
มาเอาไข่เขาทีไรก็อุ้มเขาออกมา <laughs> นี่พ่ออ้วนๆเนี่ยยายอ้วนๆเนี่ย
Yeah, have a look at it.
เขาจะเลี้ยงไว้ข้างๆบ้านของเขาเองที่เนี่ยไม่มีใครอยู่ ยังรีโนเวทไม่
That doesn't even lay eggs.
หมด ก็ไม่มีใคร
How many did you get? Three?
บ้านฝั่งนู้นก็เป็นของคนอื่นก็
1, 2, 3, 4.
ไม่มีใคร